สวัสดีค่ะ วันนี้มีน้องหมาคลอดใหม่หนึ่งคอกนะคะ เป็นตัวผู้ทั้งหมดสามตัวค่ะ อ่า พ่อแม่น้องเป็นสายใหม่นะคะ อ่า จะถ่ายตอนทำคลอดก็ ไม่กล้านะคะ ไม่แน่ใจว่า YouTube เขาให้ลงหรือเปล่า เพราะว่ามันต้อง อ่ะ มีการดึงรก ตัดรก แกะถุงน้ำคร่ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำคลอดน้องหมานะคะ มีลูกค้าหลายๆท่าน น้องหมาคลอดแล้ว ไม่สามารถที่จะทำคลอดได้นะคะ อ่า เวลาการเตือนสำหรับการน้องหมาที่จะคลอดนะคะ อ่า จะมีระยะเวลาการท้อง หกสิบ วันค่ะ อ่า น้องจะมีสิทธิ์คลอดได้ก่อนกำหนด ห้า วัน และหลังกำหนด ห้า วันนะคะ เราต้องสังเกตโดยการบีบนมน้องหมานะคะ ถ้านม นมน้องหมาเริ่มแม่หมานะคะ คือนมแม่หมาเนี่ยเขามีน้ำนมไหลแล้ว เราต้องเตรียมตัวระวังนะคะ ว่าน้องจะคลอด ถ้าน้องจะคลอดแล้ว วันนั้นเนี่ยเขาจะไม่ส่วนมากเขาจะไม่กินข้าวนะคะ แต่บางตัวก็กินนะคะ เขาจะมีอ่าการคุย คุยผ้า คุยถ้าอยู่ในกรงเขาก็จะคุยกระดานอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เอาผ้าที่สะอาดนะคะ เอาไปให้เขาค่ะ อุปกรณ์การเตรียมตัว เตรียมตัวสำหรับการทำคลอดนะคะ คือมีน้ำอุ่น มีโกน ด้าย ยาเหลืองนะคะ ใส่สะดือนะคะ อ่า แล้วก็มีไฟ หกสิบ องศานะคะ เป็นไฟกลมอะค่ะ อ่า เราจะไว้ใช้อบในเวลาหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวต้อง ต้องอบน้องนะคะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ย อากาศหนาวแล้วน้องอาจจะเป็นหวัดได้นะคะ เป็นหวัดตัวเท่านี้สะรักษายากมากนะคะ ส่วนมากน้องจะตายนะคะ อ่า ขั้นตอนแรกนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าไหล ถ้าน้อง อ่า ท้องใหญ่ เราต้องเตรียมแบรนด์ไว้ให้ด้วยนะคะ เตรียมแบรนด์ไว้ป้อน ป้อน ถ้าเขาไม่กินเองก็ต้องดึงสลิงใส่ป้อนเพื่อจะให้เขามีแรงในการคลอดนะคะ บางตัวท้องถึงสิบตัวนะคะ คอกหนึ่งคลอดไปนานๆน้องจะสามารถหมดแรงนะคะ น้องจะไม่มีแรงเบ่งค่ะ หรือจะเป็นนม นมรสหวานนะคะ เพราะว่าจะเพิ่มน้ำตาลใน ในเลือดอะค่ะ ทำให้น้องมีแรงนะคะ อ่า ถ้าสมมติน้องหมาเบ่ง เบ่งแล้วนะคะ น้องหมาเบ่ง เบ่งเนี่ย อ่า ถ้าเบ่งนานในระยะเวลาที่ รอได้แค่ภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าหนึ่งชั่วโมงน้องไม่คลอดเนี่ย เราต้องไปผ่าคลอดนะคะ หรือว่าโป่ง โป่งออกมาตรง อ่า อวัยวะเพศของตัวแม่เนี่ย แล้วค้างอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ คือถ้าเป็นแบบนั้นเราต้องเอาไปผ่านะคะ แต่ว่าถ้าน้องค้างอยู่ เรารอสักประมาณ อ่า เขาจะค่อยๆเบ่งนะคะ เบ่ง เบ่ง เบ่งไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ย เขาจะต้องออกแล้วค่ะ ถ้าน้อง ถ้าลูกหมาไม่ขวางนะคะ ถ้าเขาออกมาขวางเนี่ย เขาจะไม่สามารถเบ่งออกมาได้ ถ้าคนไม่ใช่เจ้าของฟาร์ม หรือว่าเคยทำคลอดมาใหม่ๆ ไม่สามารถที่จะช่วยได้ ต้องพาไปโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดน้องคลอดออกมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องช่วยโดยการรีบนะคะ รีบแกะ แกะถุงน้ำคร่ำออก แล้วรีบเช็ดตรงปากเป็นอย่างแรกนะคะ โดยเร็วที่สุด ไม่เช่นนั้น น้องจะ เอ่อ น้องจะสำลักน้ำคร่ำนะคะ น้องจะสำลักน้ำคร่ำ แล้วก็น้องอาจจะลงปอดนะคะ แล้วน้องจะดูดนมไม่ได้ น้องก็จะตายไปในที่สุดนะคะ ถ้าเช็ดแล้วเนี่ย เอ่อ บาง บางคนไม่ ไม่รู้นะคะว่าลูกหมาเนี่ยคลอดออกมาตอนแรกเราสามารถอาบน้ำได้เลยนะคะ ต้องอาบน้ำอุ่นนะคะ อาบแล้วก็ใช้ไดร์ ใช้ไดร์เป่า เป่าให้แห้งเลยนะคะ ถ้าทำไมถึงจะต้องอาบน้ำ ถ้าไม่อาบน้ำน้องเนี่ย คือแบบน้ำเมือกน้ำคร่ำอะไรนะคะ ถึงแม่เขาจะเลียแต่มันไม่สะอาดนะคะ โตไปโตไปเนี่ยน้องจะเป็นตะกรันตามผิวหนังนะคะ ตามผิวหนังเนี่ย แล้วเขาสามารถจะเป็นเชื้อรานะคะ แล้วทำให้ขนร่วง รักษายากมากนะคะ รักษานาน ถ้าคนรักษาไม่เป็นนะคะ ต้องไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอ อ่า อาบน้ำตัดสะดือแล้วนะคะ ใช้กรรไกรตัดสะดือ กรรไกรก็คือต้องเป็นกรรไกรใหม่นะคะ กรรไกรใหม่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม่งั้นน้องก็จะติดเชื้อได้นะคะ ตัดแล้วเนี่ย ตัดกรรไกรตัด ตัด เอ่อ ตัดสายสะดือนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จ เราต้องรีบอาบไวที่สุดนะคะ ไม่แช่น้ำ ไม่ฟอกสบู่นะคะ รีบอาบ แล้วก็รีบเอาไดร์เป่าให้แห้งนะคะ รีบเอาไดร์เป่าให้แห้ง แล้วก็ เอ่อ มัด แล้วก็เอาน้ำ เอายาแดงนะคะ ใส่ตรงสะดือเนี่ยค่ะ น้องสะดือนะคะ สะดือใส่ตรง เอายาแดงใส่ ใส่นะคะ แล้วก็เราก็เอาไปให้แม่เขานะคะ แต่เราให้ แต่จะให้แม่เนี่ยก็ต้องคือว่าน้องต้องคลอดหมดก่อนนะคะ ไม่งั้นเนาะ เวลาแม่เขาคุ้ยเนี่ย เขาจะย่ำ เขาจะเหยียบลูกเขานะคะ เขาจะเหยียบแล้วก็ซี่โครงหักบางทีก็ เอ่อ ใส่ แขนหักขาหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีนะคะ เพราะว่าเขาคุ้ยเนี่ย เขาคุ้ยจะคุ้ยแรงมาก กลางคืนเนี่ย เราต้องอบไฟนะคะ ถ้าเพราะว่า อ่า ลูกหมาคลอดใหม่เนี่ย เขายังปรับอุณหภูมิไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าแล้วยิ่งตอนนี้เป็นหน้าหนาว หน้าหนาวเนี่ยเราก็คือต้อง อากาศกลางคืนเขาจะเย็นมากมาถึงตอนสายๆเราค่อยดับไฟนะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะเป็นปอดบวมนะคะ หรือไม่อากาศหนาวมากๆเนี่ย ลูกหมาเขาจะท้องเสียนะคะ ท้องเสียและได้อะไร เรารักษาจะยากมาก เพราะลูกหมาเนี่ยเพิ่งเกิด เพิ่งเกิดแล้วป้อนยาฉีดยาอะไรมันจะลำบากมากๆนะคะ ส่วนมากจะรักษาไม่ได้หมด ถึงไปหาหมอก็อาจจะตายได้นะคะ ช่วงในสามวันแรกเนี่ยเราต้องคอยดูเขานะคะ บางทีแม่หมาเนี่ยเขายังไม่ค่อยชินนะคะ เขาอาจจะนอนทับลูกตายนะคะ เรากลางคืนเนี่ยต้องลุกดูประมาณสองรอบนะคะ ถ้าลูกเยอะนะคะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยจะกินนมไม่ทันนะคะ กินนมไม่ทันเขาเนี่ยค่ะ อาจจะอดนะคะ เราต้องช่วยจับให้เขาให้เขากินนมอะค่ะ เนี่ยค่ะ ออกมา ออกมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ว่าตอนแรกเนี่ย ตัวเขาจะเท่าๆกันนะคะ อ่า ตัวเขาเขาเนี่ยจะเท่าๆกัน แต่หลังจากนั้นน่ะ ตัวที่ไม่ค่อยกินนมอะค่ะ เขาจะเล็กลง เขาจะเล็กลงแล้วก็คือ เล็กลงเรื่อยๆ ถึงเราจะช่วยนมแพะเนี่ย มันก็ไม่เหมือนนมน้ำเหลืองของแม่นะคะ ถึงป้อนนมแพะตั้งแต่แรกเลยอ่ะ ก็มีโอกาสรอด แต่ว่าจะน้อยกว่าได้กินนมเหลืองของแม่นะคะ เราต้อง คือต้องพยายามทนเจ้าของอะนะคะ คือต้องพยายามทนให้เขาพ้นในระยะเจ็ดวันอันตรายอะค่ะ เราถึงจะปล่อยเขาได้ ในช่วงหน้าหนาวนี้ต้องอบไปจนถึง อ่า ยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนเลยนะคะ เพราะอากาศเขาหนาว กลางคืนเนี่ยจะยิ่งหนาวมากอะค่ะ กกไฟนะคะ เขาเรียกกกไฟ ค่ะ ถ้าเกิดใครอ่ามีข้อสงสัยในการทำคลอดลูกหมาหรือว่าบอกไม่หมดอะไรเงี้ย อาจจะลืมๆไปบ้างนะคะ โทรมาถามได้นะคะ ไม่ว่าซื้อลูกหมาที่ไหนมานะคะ เราก็ยินดีให้คำแนะนำนะคะ วันนี้อ่าขอจบอ่าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ